สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะครับใน อี พี ที่สองหนึ่งหกนะครับวันนี้ผมมีพระนำเสนอทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับภาพไม่ชัดภาพเบอร์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งของวันนี้นะครับอ่า มาเริ่มกันเลยรายการที่หนึ่งนี่ดูกรอบลงยาด้วยนะพี่นะ มา รายการที่หนึ่งนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะ พร้อมเลี่ยมใส่ตลับแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นะครับรายการที่หนึ่งนะครับอันนี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับอันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะหล่อโบราณนะครับ นะครับน่าจะเป็นของพวกอะไรนะหลวงพ่อเนียมหรือเปล่า นะครับ ผิดถูกขออภัยเด้อพี่นะ นะครับรายการที่สองนะครับ มาต่อไปกันด้วยรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นประภามณฑลนะครับนี่นะพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่นะ นะครับนะครับรายการที่สามนะครับ นะครับเราไปครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ นะเป็นพระพิมพ์นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่นะ นะครับนี่มีเม็ดแร่ลอยๆเลยนะครับรายการที่สี่นะครับพี่นะ นะครับนะครับมาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตารุ่นแรกนะครับเป็นพระปิดตารุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ปิดตารุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแพรนะครับพี่นะ วัดพิกุลทองนะครับมารายการที่ห้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่หกนะครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะ นี่มีคราบกุด้วยนะครับพี่นะ นะครับรายการที่หกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ แป๊บหนึ่งภาพมันเบลอ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับหลวงพ่อหมุนนะครับหลวงพ่อหมุนนะครับเขียนว่าหลวงพ่อหมุนนะครับ นะครับจะภาพไม่ชัดเลยพี่นะเอานี่ออกก่อน นะครับอ่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับ หมุนเงินหมุนทองนะครับเก้าเก้าเก้านะครับ นะครับวัดบ้านจานนะครับนะครับนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่นะ เป็นเหรียญพร้อมนี่หูหลวงเล็กหูเหรียญฟิตๆเลยนะพี่นะเล็กๆเลยนะ นะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ แป๊บนึงพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้นะครับ นะครับ นะครับพี่ พิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าหล่อสวยๆเลยนะครับ นะครับพิมพ์อะไรนะสามชายมั้งเนี่ยนะ นะครับมา ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเป็นเหรียญในหลวงนะครับรอเก้านะครับด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชสมเด็จพระองค์ปฐมนะครับ นะครับเป็นเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับรายการที่เก้านะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญสวยๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญนะครับ นะครับสมโภชกรุงนะครับนะครับ รัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับในพระราช ในราชการที่ ที่อะไรเนี่ยที่สี่สองห้าสองห้านะครับ นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญทองแดงนะครับกระไหลนะเอ๊ะทองแดงอ๋อทองแดงกระไหลกระไหลเงินนะ รายการที่เก้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับกรอบก็สวยพระก็สวยนะพี่นะ นะครับดูเนื้อนะครับแบบนี้เลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จอีกเช่นเคยนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับดูเขาเลี่ยมใช้จนแบบ นะครับ นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดเอ้ยสิบสองนะพี่นะอ๋อ ปิดหลังพี่นะครับรายการที่สิบสองนะเนื้อสวยๆเลยนะนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ นะครับวันนี้นะเขาจะเรียบจับเงินจับทองมานะเขาแบบ เพิ่งเอาออกไปนะผมว่านะ ดูซุ้มลึกๆเลยนะพี่นะนะครับพิมพ์ทรงสวยงามดีนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังโอ้โหหลังก็เนื้อดีนะครับพี่นะ นะครับนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ สิบสามนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับแต่เป็นเนื้อผงน้ำมันไม่รู้ที่นะครับพี่นะ นี่ครับออกเนื้อผงน้ำมันน้ำมันนะพี่นะแต่ผมไม่รู้ที่นะครับพี่นะ นะครับเนื้อสวยนะครับโซนสวยมากนะครับพี่นะครับมีแหว่งด้านบนนิดหน่อยนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับอันนี้เป็นลำพูนนะครับกุก เขาเรียกพระยุคลำพูนตระกูลลำพูนเก่าแน่นอนนะพี่นะเรียกว่าพระเป็นพันปีเนื้อออกเขียวๆเลยนะพี่นะ นะครับนะครับรายการที่สิบห้านะครับมาต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นพระ พระชัยเหรอ เรียกสิงห์อะไรสิงห์หนึ่งหรือสิงห์สองนะพี่นะสิงห์หนึ่งเนาะ น่าจะเป็นสิงห์หนึ่งนะเนื้อออกเขียวๆนะออกคล้ายๆสำริดเลยนะดูนะ นะครับดูดูเนื้อแบบจัดจ้านมากอะพี่นะ นี่รอแบบโบราณบ่อแบบข้างประกบนะพี่นะ นะครับนะครับไม่รู้ที่นะครับรายการที่สิบหกนะครับ นะครับเก่าดีนะพี่นะมาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นพระพุทธนะพี่นะ นี่นะครับสวยงามเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับอันนี้จะมีตัวหนังสือกำกับด้านหลังนะครับ อะไรอะ พลังไทยลึกแผ่นดินอะไรสักอย่างนะครับพี่นะ ต่อโค้ดปตทสองห้าสามเก้านะครับรันนัมเบอร์นะครับ อะไรอะศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดสี่นะครับนี่นะครับ นะครับพับเบิ้ลบ้านนะสไตล์บ้านๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยพี่เป็นนวะเอาแล้วเนี่ยพี่ ต่อโค้ดแบบนี้จะเป็นนวะเอานะอ่ะไม่เป็นไรนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดดูคราบเบ้ายังอยู่เลยนะครับขาวๆนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกภาพคราบเบ้านะครับนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ทราบรุ่นไหนนะครับนี่นะครับมีต่อโค้ดด้านล่างนะครับเก้าแปดสองนะครับ ต่อโค้ดเก้าแปดสองไม่ทราบรุ่นนะครับพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระเหรียญเสมาลายธงชาตินะครับนี่นะครับลายนี้นะครับสวยมากนะครับเป็นเหรียญทรงเสมาสวยๆนะครับ นะครับเจ้าสัวเก้าเก้าเก้านะครับนี่นะครับเจ้าสัวเก้าเก้านะครับ ปีหกสามนะครับนี่นะครับหลวงพ่อพัดนะครับบุญญากาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับรันเลขนะครับสี่หนึ่งแปดนะครับสี่หนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญทรงเสมาสวยๆลงยาแบบนี้เลยนะครับพี่นะนะครับนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับอันนี้จะเป็นรูปเป็นพระหล่อโบราณนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์จอบนะครับนะครับเนื้อหาสวยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับสภาพก็ช้ำหน่อยนะพี่นะสภาพผ่านการใช้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับไปต่อครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเนื้อทองเหลืองผสมนะครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนพิมพ์หัวไม้ขีดนะครับพี่นะเป็นพิมพ์หัวไม้ขีดนะพี่นะนะครับข้างประกบแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตาใบหล่อๆเลยนะพี่นะนะครับนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับเป็นพระพิมพ์นางพญาอกนูนนะครับเนื้อหาสวยๆเลยนะพี่นะ อกนูนนะครับนี่นะครับปาดข้างสวยๆเลยนะพี่นะหลังมีลายนิ้วมือนะครับพี่นะ นะครับเป็นนางพญาเนื้อสีดำๆนะพี่นะเป็นพิมพ์อกนูนนะดูนะดูการปาดนะสวยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดเอ้ยมีจานมือมีรอยจานด้วยพี่ นี่ครับผมเพิ่งเห็นนะพี่นะนะนะพี่นะ นี่จานเต็มองค์เลยนะพี่นะด้านหลังก็มีนะเห็นไหม นี่นะครับมีรอยจานนะครับนะครับนะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะ นะครับใครรู้ที่จัดเลยนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นพวกพระปิดตาพวกหลวงพ่อเดิมนะผมว่านะนะครับเอามีรอยจานอีกแล้วพี่นะ นะครับสไตล์บ้านๆนะครับนี่นะครับพระหลุดแบบนี้นะครับมีให้กันทุกวันนะพี่นะ นะครับพี่นะ นะครับราคาไม่แพงนะครับจับต้องได้นะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ด้วยนะครับนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เออเขาเรียกว่าสมเด็จอะไรนะระฆังหลังค้อนนะพี่นะสมเด็จหลังค้อนนะระฆังหลังค้อนนะครับนะครับสมเด็จระฆังหลังค้อนนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับพี่นะนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับนี่ครับมวลสารยังมีอยู่นะครับอุดเต็มนะครับพี่นะ เนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะครับพี่นะรายการนี้นะครับนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับพิมพ์ทรงคมชัดดีนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนเป็นรูปหล่อพิมพ์อกซื่อนะครับ นะครับอกซื่อหน้าฝรั่งนะครับนะครับ นะครับนะครับนี่นะครับเป็นเป็นพระที่แบบว่า อันนี้แบบเห็นไหมมีคราบพวกคราบแบบที่เกลือขึ้นเขียวๆนะพี่นะก็พระมันอยู่ในกระป๋องนมนะพี่เนาะนะครับผมก็ไปเลือกออกมานะพี่นะนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะพี่ตามเนื้อผ้าเลยนะครับมา มาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญนะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับที่ระลึกสร้างนะครับ อะไรเนี่ย สร้างอะไรสักอย่างนะพี่นะ นะครับหลวงพ่อพวงนะครับวัดเขาสมุกเหรอนะครับตำบลหนอง ตำบลหนองนมวัวนะครับ อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับสองห้าสามสองนะครับนี่นะครับหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ นะครับนะครับเป็นหลวงพ่อพวงนะครับเกจิชื่อดังในแข่งเมืองนครสวรรค์นะครับมาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับอันนี้นะครับไปทางเชียงใหม่กันบ้างนะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับวัดดอยแม่ปั้นจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแดงๆนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำขึ้นคอได้เลยนะครับปีสองห้าสองศูนย์นะครับนี่นะครับ เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับ นะครับมาต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนี่นะครับเป็นบล็อกเข็มนะครับนี่นะมีเข็มหนึ่งเล่มนะครับลงมาแล้วเขาเรียกบล็อกเข็มนะครับ นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับนี่นะครับเป็น ยี่สิบห้าศตวรรษเขาขายกันเท่าไหร่ไม่รู้นะผมก็เอาแค่สองร้อยบาทรวมส่งนะพี่นะพร้อมเลี่ยมแบบนี้แล้วเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับนะครับอ่าพิมพ์ทรงคมชัดดีนะพี่นะนะครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษดูปั๊มกระจายกระจายแบบนี้เลยนะครับพี่นะมาต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเหรียญทรงเสมานะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ออกปีสองห้าสองแปดนะครับนี่นะนะครับเป็นเหรียญเก่านะปีสองแปดนะครับพระก็ประมาณสี่สิบปีแล้วนะครับพี่นะนะครับมาต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับอันนี้จะเป็นพระปิด ไอ้พระสังฆจายนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับจะมียันวนนะครับอะไรอะ อะไรอวิ อวิทนะครับอวิทเหรอ นะครับนะครับอ่าไม่รู้ที่แล้วพี่นะมานะครับมาต่อไปครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับสามสิบสามเป็นพระสมเด็จนะครับสามสิบสามเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นะครับเป็นพระสมเด็จทรงสวยๆนะพี่นะ ด้านหลังมวลสารดำๆมีเม็ดแร่ขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะครบถ้วนนะพี่นะมา <coughs> มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่เป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับอันนี้โอ้โหเป็นพิมพ์หายากเลยนะครับพิมพ์ไก่เบรกนะพี่นะนี่เขาเรียกไก่เบรกนะ ครับเขาเรียกไก่เบรกใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไก่เบรกอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ พิมพ์ทรงไก่นะครับ หางเขาเรียกหางหางพวงหางอะไรสักอย่างนะพี่นะ นะครับผมก็ไม่ค่อยเป็นนะพี่นะนะครับมีอุดผงยังอยู่นะครับผงยังอยู่นะครับนี่นะครับ เนี่ยเป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดคือว่าหลวงพ่อปานนะครับวัดอะไรนะวัดอะไรนะลืมไปแล้วนะครับนะ วันต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะพี่นะอันนี้พิมพ์ไก่เบรกของจริงนะพี่นะ เป็นพิมพ์ไข่เบรกไก่เบรกนะครับอันนี้พิมพ์หายากนะครับเป็นเรียกว่าพิมพ์ไก่เบรกนะครับพิมพ์หายากนะครับ นะครับนี่พิมพ์ไก่เบรกนะครับ นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับอุดยังมีอยู่นะครับมา ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับรายการที่สามสิบหกเป็น เป็นจอบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ดูผิวแห้งๆหิ่งๆเลยนะครับพี่นะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเงินสองห้าหนึ่งห้านะครับออกปีหนึ่งห้านะครับเหรียญจอบเหรียญนี้นะครับออกปีหนึ่งห้านะครับ นะครับเหรียญคมๆนะครับสวยๆนะครับอ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับไอชาไลน์ผมชื่อเคนนะครับนะครับนะครับสามารถติดต่อผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สองหนึ่งหกนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ